โอเค มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้สบายดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาผัดซีอิ๊วจ้ะ อันนี้ก็มีซีอิ๊ว ซีอิ๊วนี่เฮาก็ใส่ซีอิ๊วดำคลุกให้มันทั่วแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมีไข่ไก่ มีผัก แล้วก็มีหมูจ้ะพี่น้อง ใส่หมู อันนี้ก็เป็นใส่เกลือ แล้วก็น้ำตาลจ้ะ ส่วนเส้นใหญ่นี่เฮาก็ใส่น้ำมันหอยลงไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง แล้วก็มาเบิ่งกันตะ ขั้นตอนต่อไปจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งให้กระทะฮ้อนๆ ก่อน มาเฮ็ดสูตรของเฮาแซ่บแน่มื้อนี้
น้ำมันพืช
ใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนจ้ะ สูตรนี้แซ่บแน่นอนจ้ะ มันสิหอมกระทะ หอมควันไฟจ้ะ เดี๋ยวรอดูกันนะจ๊ะ มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ใส่ไข่จ้ะ เอาไป ไข่เฮามีสี่หน่วย ปิดก่อน นี่พี่น้อง ไข่สี่หน่วยจ้ะ นี่ก็มาคั่วไข่ก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้สูตรเฮ็ดเองเด้อ ส่วนตัวเรามักผัดตัวนี้แซ่บจ้ะพี่น้อง
หอมควันไฟ
ปิดก่อน ไข่สุกก่อน นี่จ้ะพี่น้อง หลังจากคั่วไข่ใกล้สิได้แล้ว แต่ยังคั่วไปอีกเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนตัวมันมักแบบนี้ เวลาผัดนะพี่น้อง นี่พี่น้อง หลังจากที่ไข่มันแห้งแล้วผัดไปเรื่อยๆ ไข่แห้งแล้วพี่น้องก็มาลงหมูพี่น้อง ใส่หมูลงไป เอาก็บ่ใส่หมด เอาใส่ตรงนี้แหละ ผัดหมูไป มาพี่น้อง หลังจากผัดหมูแล้วนะ เราก็ตักหมูออกก่อนจ้ะ ผัดหมูกับไข่แล้วนะ มาพี่น้อง ใส่กระเทียมเลย เมื่อกี้ลืมทอดกระเทียมก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่กระเทียมได้ มาพี่น้อง เจียวกระเทียมได้แล้วจ้ะ นี่ก็ใส่เส้นลงไปเลย ใส่หมดบ่
มาเลย มาเลย มาพี่น้อง ต่อ
ไปเรื่อยๆ จ้ะ ได้ไหมพี่น้อง สองเทื่อผัด
หลายโพด มันบ่ฮ้อนง่าย
ผัดไปเรื่อยๆ พี่น้อง คั่วกระทะให้มันฮ้อน จะปรุงรสเพิ่ม มันใส่แป้งนัว แล้วก็ใส่เกลือจ้ะพี่น้อง ก็ใส่น้ำมันหอยลงไปหน่อยหนึ่ง ลืมน้ำตาล ใส่น้ำตาลก่อน น้ำตาล น้อยๆ ต้องเกลือสองเกลือจ้ะพี่น้อง เปิดเลยจ้ะ นี่ ต้องใช้น้ำมันเด้อพี่น้อง กระทะมันร้อนอยู่เลย บ่มักใช้น้ำมันหลายเวลาเฮ็ดผัดเฮ็ดเค็มเฮ็ดหยังหั้นนะ ต้องแบบว่า น้ำมันน้อยๆแห้งๆ มักแบบนั้นพี่น้อง เราเน้นความแซ่บความหอมเนาะ บ่ได้เน้นมัน เดี๋ยวมาเบิ่งตอนต่อไป
อันนี้ก็ อันนี้ก็
มาใส่ผักก่อนพี่น้อง ใส่ผักแล้วผักให้ยุบไปหน่อยหนึ่ง ใส่หมูกับปัด น้ำหมูพี่น้อง ใส่หมูกับไข่ลงไป ที่เราผัดไว้
หมูนี่เป็นน้ำเนาะ
จากนั้นใส่ซีอิ๊วดำลงไปหน่อยหนึ่งจ้ะเพื่อให้มันเข้ากับหมูแล้วก็ไข่ เท่านั้นละบ่มีอย่างไรนี่ก็ผัดไปเรื่อยๆ นี่แล้วแล้วพี่น้อง เรียบร้อยจ้ะวันนี้แซ่บแน่นอน ไปกินกันวันนี้ นี่พี่น้องผัดซีอิ๊วของพวกเราก็แล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะก็ใส่พริกป่นลงไป แซ่บพี่น้องสูตรนี้หอม หอมควันไฟหอมควันกระทะจ้ะมาวันนี้มากินกันจ้ะพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีเป็นทางการจ้ะวันนี้
สบายดีพี่น้อง
ผัดซีอิ๊วจ้ะ แซ่บ อร่อยแน่นอนสูตรนี้จ้ะมาถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกันเด้อพี่น้องเด้อเอาลงไป จับ มันคือโมโม่ไปทางคุณ โอเคกินมานี่พี่น้องมา มาจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะสูตรนี้อร่อยแน่นอนหอม แบบน้ำหนังวะ ใส่พริกป่นลงไป ใส่ปะเอาไหม
ไม่บอกแซ่บเผ็ดสด
ไม่ใส่มากิน มาจ้ะพี่น้อง มาพบพ้อกับพวกเราสองคนเลยน้องคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ๋ย เฮ็ดหยังกินคือเก่า บ่เฮ็ดหยังดอก พาพี่พาน้องมากินจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นแรงบันดาลใจพวกเราสองคนพี่น้องนี่จ้ะ แซ่บพี่น้อง เครื่องปั๊มน้ำพี่น้อง กินเนี่ย
อาปาก
เนาะ
วันนี้ก็ปิดไลฟ์
แบบ เปลี่ยนเมนูทันหันพี่น้องวะ
โดนๆจะเห็นเทือเด้อป้อนกันนี่
ผมจริงว่าสิเฮ็ดข้าวปุ้น แต่ <laughs> คิดอยาก เอาไว้มื้อหน้า
หอม หอมค่ะ
หอมควันไฟ <coughs> แซ่บพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ แบบกระทะฮ้อน
ๆ ตอนเจียวกระเทียมเมื่อกี้นี่ควันขึ้นแบบปุ้ม
ผักนี่ก็ผักกวางตุ้ง ในสวนตัวเองพี่น้อง ซื้อๆ จ้ะ กินสบายใจเด้อพี่น้อง มันทั้งแวว ผักปลูกเอง
มันบ่มีสารพิษ ผักเอาซื้อในตลาดนะคะ ล้างสองน้ำ สองน้ำ สามน้ำ มีน้ำเดียวเรียบร้อย
แต่คือว่าแล้วเฮาเลือกบ่ได้ จำเป็นต้องกินพี่น้องเอ้ย อย่าไปซีเรียสหลาย เลือกอะไร แซ่บพี่น้อง แซ่บไหมเนาะ น้ำเค็มไหม ยอมกินพริกป่นสิหมดเลย
ถูกจะแพง
ถูกแล้วเดี๋ยวนี้
ถูกก็จะนำจนเลยละ ถูกแล้ว
ถูก200ตอนนี้ถูกแล้ว 15 บาท
ตอนนั้น10 บาทจนนับเอา
คลิปนี้ลาพี่แล้วน้องพี่คลิปนี้แล้วพี่น้อง
คลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสองคนด้วยนะ
สองคนเดี๋ยวนะคลิปนี้ไปพี่เดี๋ยวจะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย